โยโส ภะคะวา อะระหังสัมมาสัมพุทโธ สวากขาโต เยนะภะคะวะตา ธัมโม
ปฏิปันโน ยะสะภะคะวะโต สาวกสังโฆ ธัมมยังภะคะวันตังสัทธัมมังสัสสังฆัง อิเม นิสากาเล นิยะถาลัง อาโลปิเต นิอภิปูชยามา สาธุโน ภันเตภะคะวะสุติลาปารินิพุโตปิ
ปาสิมา
จนะตานุกัมปมานาสาน เนสกาเลทุกขตาปนาน ละโพเตปฏิคันหา ตุ อัมหากังเทคลตาหิตายาสุขายาน อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวานพุทธังภะคะวันตัง วาเท มิ
สวา
ภะโต ภะคะวะตาธัมโม
ธัมมัง
ธัมมัสสา มิ ปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามา มิ
อันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโตปุพพะภาคณมะการังกโร
นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ภะคะวันตังเอวังกัลยาโน ติปิสะโตอะภะคะโต ปิติโส ภะคะวันอะระหังสัมมาสัมพุทโธ จาจารณะสัมปันโนสุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารทิสัทธาเทวมนุสสะนางพุทโธภะคะวะ ติ ทวาระหังตวรตาติคุณาทิโยตน ทานิยานกรุณานิสมาคตโตน โพธิสิโยสุสานต เทวิตังทิตัง ปันตันโตหังจาริสามิ พุทธาเสวะสุโธ ทิตังนาทิเมสารนังอัญญัง ตัวเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวะเจนะ วัฏยังสาธุสาสเน ทังมีวันธมานีนา ยังวนยังปัสสุตานิดา สาเพปิอันตรายามิ มาเหโสปัสสเต สัสสะ วาจานวเจทัสสวัน เทกุกัมมังปัสตังมยายัง ตัวปฏิคันหาตัวอัตยันตังกาลันตลิสังวลิตุงมาสเก
อันธรรมยังธรรมานุส ตินยังกโรมัสเส สวากขา
โต ภะคะวะตาธัมโม สันทิฏฐิโก อะกาลิโก เอหิปัสสิโก โอปะนะยิโกปัจจตังเวทิตาโพเวนโยนิ ติ
อันธรรมยังธรรมาภิกิติงกโรมัสเส
วาคาตตาติกุณโยทวเสนะสยโย โยมาคปาตปริยาปิวิโมคเปโต ธัมโมกุโลตปตนาตตตาติทาเล วันธามหังตมะทลังวรัต มะเมตัง โยสัพพปานินางสารนังเจ มะมะตะมัง ติยานุสติทานังวันทามิตังสิเลนัง มาสาหาสมิทาโสวันธัมโมเมสามิกิสโล ธัมโมทุกขาสขาตาจา วิทาตาจานิตสเมน มาสาหังนิยาเทมิ สัลลิลาเจวิตาทิทัง ปันทันโตหังจาริสามิ มาเสวะสุธรรมทัง นาติเมสารนังอัญญัง โมเมสารนังวรัง เอเตนะสัจวะเจนะ ตุสาสเนน มังเมวันธมาเนนะ ยังบุญยังปัสสุตันติทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหโสปัสสเตสัสสะ นาวาจานวเจตสวัง กุกัมมังปัตตตังมยายัง โมปฏิคันหะตวตยันตังกาลันตะเรสังวริตุมาคัน
อันธรรมยัง
สาวกสังโฆ อุสุปฏิปันโน ภะคะวะโตสาวกสังโฆ ยะปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ มีจิปฏิปันโนภะคะวะโต สาวกสังโฆ ทิทังจัตตาลิปุริสยุคานิอะอาปุริสปุคลานเอสะภะคะวะโตสาวกสังโฆ อาหุนายโยปาหุนายโยทักขินายโย อัญชลีกรณีโย โนตรังบุญญาเจตังโลกัสสา ติ ธัมมโสสุปฏิปติกุณาติโยตน ทาปิโตอริยปุคลสังฆเสโต เสลาทิธรรมนกวลาสยตายติโต มหาตมนยาคคนาสุสุทัง โพโยสัพพปานินาสารนังเจ มะมุตตมัง ญาณสติฐานังวันทานิตังสิเลนะหัง สมิทาโสวา สังโฆเมสามิกิสโลน โพโทคาสคาตาจา วิทาทาจานิตาสเมน หังนิยาเทมิ สลิลาเจวิตังจิทังปันทันโตหังจเลสามิ
สังฆโสปฏิปันนตัง
นาทิเมสารนังอัญญัง โพเมสารนังวลัง เอเตนะสัจวะเจนะ วัตยาสัตุสาสเนน หังมีวันธมาเนนะ ยังบนยังปัสสุตังนิทา สัพเพปิอันตรายาเม มาเหงโสปัสสเต สัสสะ วาจานวเจทัสสวัง มีกุกัมมังปัสตังมยายัง โมปฏิคันหาตัวเตยันตัง ตันตะเลสังมณิตุงมาสังกิ จะทุจาราทิติมาทิสันตุสัตโตจะสุภโลจะ ติตาติจริโยจะพุทธโภโกโลโกโกโอโกเลโนอนุตุเทโทนะตตุ สมาจเลตินติเนนะวินโยปะเลโอปวะเทโยสุทิโนวาเทมิโนโหตุสาเพสัตตะภวะโดสุทิตาทาเทเตติตานาโปตาติตาสาวาทาวาลาวะนานาวเสสาเทคาน อาการอนุกตุลาติทาน เยจะอธิทานเยตโลเลวสติอวิทุเลปุตาวาสภเวสีวาสาเพสัตตาภวะตุสุจิตาทานะปโรปรานิโกเปตนาจะจินเยตตาจะจินนะจินติพยาโลสนาปฏิกสัญญา จาจุติกดีเจยมาตายตานิยังปุตังอายุสาธิกันพุทธมนุลาเจเนวาปิสาปะปุเตสุมานะสัมภาวะเจอปริมาณัง ปโลกาสมิงมานะสัมภาวะเจอปริมาณัง ทังอโตจะติลิยันจะสัมปาทะอเวลาทิตปาทานติตาจารังนิสินโนวาสยาโน
วิกัสมิโต
ตังสติอติเทยพัมมะเม มานุติเจจะอนุปังอมสิลวาทาสเนนะสัมปันโนกาเมสุวินยเตนันทยิสะทุขังปัสสยังปุณเลติติ เมเมตังเมตังเอละปะเทนิเมตาปยาโพเตนิเมเมตังเมตังวันหาโพเตเตเตนิจาปาทะเตนิเมเมตาเมตังปาทะเตนิเม ปะเทนิ เตนิเมมามันอปาทะโกหิงสิมามันหิงกินิปาทะโก มันจะตัวปะโทหิงสิมามันหิงสินิโทปะโทสาเพสัตตาสาเพ วลาสาเพพันธลานิปะสันตุมาเจนติปาขมาขมาทาปมะโนโพโทนาปมาโน โมนาปมาโน โพปมานาวันตานิสิเลงสปาน อาทิทินิโพนาทาปิสารพุ
เอ ราคา เมปริตาปฏิกมา
ตุโพธานิโสหังนะโมภะคะวะโตนะโมสัทธานังสัมมาสัมพุทธานัง ศีลคุโนสัจจังโสยยโนตยาน นาสาเททธาหานาสาเตติริยมโนตาลังภาปาเจตวะพรหมภลาสเนตวะปุถเทชิเนสัตตปะกวาวาสนาสาจิติริยามโนสหัน อปัจจนาสันติปาทานวจนามตาปิตาจนิคัญจาจาตเว สเตไมหังมหาปฏิริโตจิจิต เสติโสตติตินีนานิโก กังปาตวายถาจิจิสาเตนะเมตโม ติเนสาติตาตปะละมีติ อวมังคลัญจโยจามนาโปสกุณาอาสาโตปาปะกะโหสุสุจินังอาคันตัง ภาเวนะวินาสเมนตุยาโทนิมิต โปสกุณาสสะโตปาปะกะโหสุสุจินังอาคันตัง มานุภาเวนะวินาสเมนตุยันตุนิเมตังอวมังคลัญจโยจะมนาโปสกุณาสสะโตปาปะกะโห ทินังอาการ ภาเวนะวินาสเมนตุ นิสเนนิปัตมาทิติวานิตังกะลิตังมาชิมาลาเมตนเนอนุพิมานิติทีปานาทังปฏิตันจัสนานังอัตสาทกัง วะตุปานิสากาเลนิตวะปัจยามิหันติติตัง
ไมหังเกปะเมวะสมิจโต อันตมยังอติตวัญเวกนาปาทังปนามัสเส อาย
มยาดปัจเวทิตวายังทีวลังปริพุตัง
ตัง
ยาวาเทวาสิตัสสะปฏิฆาตายา อาสาปฏิฆาตายา
ตัง
ธรรมกัสสวาตาสัพพสิริสัพพสัมปัสสานังปฏิฆาตายา ยาวาเทวาอิโกปิณฑปฏิส นาทัง
อาตมยาวยเว โตปิณฑปาโตปริพุตโต โตเนวะตุมายนามาตายนามันตนายนะวิภูสนายา ยาวาเทวาอิมาสกายา
สัพพิติยายาปนายา วิหิงสุขลติยาพามจริ
ยา อิปุ นันจะเวทนังปฏินัง
มินวันจะเวทนังนาอุปาเตสามิ ตาราจะเมภเวสติอนวัจตาจะป วิหารโลจาติ มยาปัจเวจิตวันเทนาสนังปริพุทธา ตังยาวาเทวาสิตาสาปฏิฆาตายา
ปุณัสสะ
ปฏิฆาตายาน
ตัง
สามากสวาตาสัพพสิริสัพพสัมปัสสะ ปฏิฆาตายา นาวาเทวาติยุปริสยมิ ทนังปริสันลานาลามาทัง
อาจมยาปยเวทิตวาโยคิ
ทานาปัจจยเพสาตปฏิฆาโนปริพุตโต
โสย
วาริวาสุปันนานังวยาธานิก เวทนานังปฏิฆาตายา อาพยาปัจจาปรมตายาติ
อาจมยังปุติสนาติธรรมกาจโยปนามัสเส อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปัชฌายะกุณุตาราจาริ
โยปะกาลาจมาตาปิตาจายาตากาปิยามะมะ
สุริโย
จันทิมาราชาคุณวันตานาลาปิจาพัมมะมา
ราจาอิ
ตุโล
ตาปาลาจเทวตาย
โมเมตามาโนสัตตมันจันทาเบลิกาปิตาสพเพ สุเทโหตุปุญญาเมกตาตานิเวศ
กัน
อิปัฏฐานจันตุสิตังภาเวภะโหมะตังนิมินา
ปุญญา
ธัมมินาอิมินาโพธิเสนาจจิปะหังสุลเพเจวัต
ตัง
ทานาจิตานาเทสัตตานิหินาธัมมายาวานิพพาน อามังนาสันตุสัพพทาเทวาทาทา ภาเวภาเวโอจุจิตังสันติปัญญาสันเล มีนานานาลพันตุโนกาสังลาพุนตวลิ
เยสุเมพุท
ตาทิปาวาโลนาโทธัมโมนาโทวาโลตโมนาโท อาภโตจะสังโฆนาโสตโลมะมาเตโสตมะ วาเวนามาโลกาสังลาพันตุมา Ukāsa vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, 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 anumodāmi.